สวัสดีครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้ Toyota Camry นะครับ ปี 2000 นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานลองมาชมกันดูนะครับ สภาพงามๆเลยนะครับ คันนี้ ลงล้อมาให้ใหม่นะครับ ลองชมดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นล้อของพวกปี 2008-2009 นะครับ Camry ตัวนั้น ลองชมนะครับ สภาพสวยงามเดิมบางทุกจุดนะครับ เรียกว่าใครหาไว้ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ราคา 93,700 นะครับ เจรจาต่อรองกันเลยนะครับ สภาพนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆก็จะมีราคาหลากหลายนะครับ แล้วแต่สภาพ แต่สภาพนี้ราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ใครชอบแบบนี้เอาไปใช้งานก็คุ้มครับ สไตล์นี้ก็อึดทนถึกครับ ใช้งานหรูอยู่ครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพเดิมๆมีรูปเยอะนะครับ ก็อยากให้ชมดูครับ มีรูปให้ดูได้หลายมุม แทบจะไม่ต้องไปดูรถเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบรู้สภาพนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ เน้นเอาไว้ใช้งาน เอาไปขับขี่สะดวกสบายนะครับ เดินทางใกล้ไกลแข็งแรงปลอดภัยนะครับ ตัวนี้อึดทนถึก หาข้อมูลและอะไหล่ได้นะครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแล ก็ในแฟนเพจ Facebook ในคลับ Camry นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคนเล่นอยู่เยอะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสีทูโทนนะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ภายในสภาพผิวหนังสวยงามครับ ผิวดียังไม่มีแตกยับมาก ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เน้นเอาไปใช้งานสภาพนี้ถือว่าหรูมากนะครับ ในราคาแบบนี้ ถ้าใครเคยได้ขับนะครับ จะรู้เลยว่า มันนิ่งมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างของ Camry นี่ต้องยอมรับเลยว่าเซ็ตมาดีมากครับ ยิ่งตัวเก่ายิ่งเซ็ตดีครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ลองโทรเจรจาสอบถามให้เขาขับส่งให้ได้อยู่นะครับ คนนี้ก็ไว้ใจได้ครับ ค้าขายมีประวัติดีครับ ลองชมดูนะครับ ถูกใจหรือเปล่า ถ้าชอบ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ส่วนที่เหลือ พี่น้องสมาชิกดูรูปต่อได้เลยนะครับ รูปเยอะมากครับ ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณนะครับตัวนี้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag นะครับ ถ้าใครได้ไปก็ใช้งานยาวๆนะครับ ได้แม็กสวยๆ แล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ฟังก์ชันก็มีเต็มนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ขอบคุณครับ